สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่าเบนไปทำอะไรทำไมถึงขาวแล้วก็ผิวใสมากขึ้นนะคะ วันนี้เบนก็เลยจะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าเบนใช้ตัวนี้เลยค่ะ Salmon Over White Body Mask นะคะ ภายใต้ภายใต้แบรนด์คุณคชานะคะ ตัวนี้ก็คือเราใช้มาร์กวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราอะขาวใสแล้วก็เรียบเนียนแล้วก็นุ่มยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งขาว ตัวนี้คือทำมาจากรกปลาแซลมอนนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ หลายคนสงสัยว่าเนื้อรกปลาแซลมอนเออช่วยอะไร และมันคืออะไร รกปลาแซลมอนก็คือถุงหุ้มแค่ถุงหุ้มไข่ปลาแซลมอนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ช่วยผิวเราอะขาวแล้วก็ใสเรียบเนียนนุ่ม และยังช่วยเติมเต็มคอลลาเจนให้แก่ผิวด้วยนะคะ นี่นะคะเนื้อครีมก็จะข้นมาก อืม บอกได้เลยว่าดาราเซเลบก็ใช้กันเยอะนะคะ แล้วก็ไม่อันตรายด้วย ตัวนี้ถูกต้องตามอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงถ้าใครที่อยากขาวใสก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ เดี๋ยวเบนจะฝาก ไลน์ แล้วก็ ไอ จี กับเจ้าของแบรนด์ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อก็ลองดูตามใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงเบนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ